จริงที่เข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยเนี่ยเป็นไฟฟ้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ สาม รุ่นตัว Tex ตัวนี้เป็นตัวโปร
อืม อันนี้ตัวโปร
ครับ สี่ร้อย กิโล แล้วก็จะมีตัวที่วิ่งได้
สี่ร้อยกิโล
ห้าร้อย ก็คือตัว Ultra
Ultra อ๋อห้าร้อยโลห้าร้อยโล
ครับ ทุกคนที่มาลองลูกค้าทุกท่านลงมาเนี่ยยกนิ้วอย่างนี้เลย
เออ ตัวนี้เลยติดใจกันหมด
เพราะว่า ใช่ครับ หน้าจอตัวนี้ก็ กว้าง สิบเจ็ด นิ้ว คือแบ่งเป็น สอง โซน
<laughs> อืม
นะครับ ดูคร่าวๆแล้วกัน ตัวนี้เป็นบอกเรื่องความเร็ว
ครับ
เรื่องบอกระยะทาง
อืม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอกส่วนของ Navigator
อืม
นะครับ แล้วก็มีกล้องรอบทั้งหมดห้าตัว
รอบทิศทาง
ใช่ครับผม
อืมรอบทิศทางรอบทิศทาง
แล้วก็มัลติมีเดียพวกนี้นะครับเบื้องต้น
ครับผม
ตัวนี้ก็ดีไซน์มาสวยงามมากนะครับ
ว้าว ก็คือไฟฟ้านี่คือเสียงนี่เงียบมากเลยใช่ไหมพี่
เงียบกริบเลยครับ
เงียบกริบเลยนะ เหมาะสำหรับพ่อบ้านใจกล้าตอนคืน
<laughs> ใช่ครับ ออกมาไม่ได้ยินเสียงเลย
<laughs> ได้ยินเสียงแน่นอน
ครับผม พวกนี้สั่งการด้วยเสียงได้ทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างก็คือ สวัสดีออร่า นำทางไปบุญถาวร
<laughs> อ๋อ อืม
นะครับ มาถึงหน้าจอนี้เราก็พูดได้เลยว่าเริ่มการนำทาง
ครับ
อ่า
ว้าว
อันนี้ตั้งให้เรียบร้อย ตรงขึ้นยาว บอกหมดเลย
อ๋อ คำนวณให้เสร็จสรรพ
เรียบร้อย ถึงกี่โมง กี่นาที กี่กิโลเมตร
ว้าว อ่า
บอกหมด
แล้วเดี๋ยวใช้โหมดแบบขับเอง ถ้าเป็นภาษาเครื่องบินเหมือนแบบ autopilot ไหม
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเค ลองปล่อยมือดูครับ
ครับ
ทดสอบดูนะได้ยังไง
ครับ
อ่า เข้ามา อันนี้ได้ละ
ได้ละ โอเค
โอเคเหยียบ
โอเคโอเค
เหยียบคันเร่งให้เกิน หกสิบ นะครับโอเคได้
ครับ ครับ
อันนี้จะเตือนว่าให้ช่วยจับพวงมาลัยนิดนึง เช็คนะครับ
โอเคครับ
ว่าคนขับนี่ยังอยู่กับเขาไหม
อ๋อ
โอเคประมาณนี้
อ๋อมีการเช็คด้วย โอเค ดี ถือว่าปลอดภัยครับผม
ครับ